สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะวันนี้เราจะมาสรุป 2 ตัวบน 3 ตัวบนกันนะคะโดยตัดจากแต้มรวมด้วยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสาม ก็จากคลิปนี้นะคะสูตรนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลขทุกตัวพูดไปตามสูตรนะคะพูดออกมาจากสูตรที่เราคำนวณได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้สามารถตามได้แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรให้ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดมีโอกาสเข้าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะสำหรับ สูตรของเรามีทั้งหมดทั้งร้อยสิบหน่วยและก็แต้มรวมนะคะ สูตรคลิปแรกเราจะลงไว้ที่หลักร้อยสองสูตรนะคะหลักร้อยสองสูตรก็จะมีสูตรแรกก็คือหก เจ็ด แปด สี่แล้วก็สูตรที่สอง สาม สี่ เจ็ดซึ่งมันชนกันที่สี่กับเจ็ดนะคะโอกาสและความน่าจะเป็นสี่กับเจ็ดน่าจะมานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวที่ไม่ชนก็อาจจะมาด้วยนะคะเพราะว่าก็ เราไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะหลุดสูตรไหนมันจะเข้านะคะลองดูนะคะว่าถ้าชอบสี่กับเจ็ดก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะสำหรับหลักร้อยบนนะคะงวดนี้ทำให้เพียงแค่สองสูตรเท่านั้นนะคะมีสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมที่เข้าในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามคือ ห้าหกเก้านะคะมันก็เข้ามาที่เลขเก้าแล้วงวดวันที่สิบหกก็จะได้สามสี่เจ็ดมันจะเข้าหรือไม่นะคะสำหรับสูตรนี้ ต่อไปนะคะสูตรหลักสิบนะคะสูตรหลักสิบบน เป็นสูตรเดิมของงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะที่มันเข้ามาสามสูตรนี้ก็เข้าทั้งหมดทั้งสามสูตรของงวดวันที่หนึ่งกันยางวดวันที่สิบหกกันยาก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง แปดซึ่งชนกันที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งครบสามสูตรทั้งสองตัวนะคะ รองลงมาก็คือสี่ชนกันสองสูตรนะคะ ทีนี้สูตรต่อไปก็คือสิบสูตรหลักสิบบน ก็เป็นสูตรเดิมของงวดวันที่หนึ่งกันยาเหมือนกันนะคะสูตรวันที่หนึ่งกันยาก็เข้าทั้งสามสูตรนะคะวันที่หนึ่งกันยาเนี่ย สูตรหลักสิบมันเข้าทั้งหมดหกสูตรนะคะดิฉันก็นำมาวางไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะคะกับ สูตรสามสูตรข้างบนนะคะ ก็จะได้สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด ศูนย์แล้วก็เจ็ด แปด เก้าซึ่งชนกันที่หนึ่ง สามและแปดนะคะ แล้วก็สูตรหลักหน่วยนะคะสูตรหลักหน่วยสูตรเดิมที่เข้างวดวันที่หนึ่งกันยานะคะก็สองสูตรก็คือ เจ็ด ห้าแล้วก็สี่ หก เจ็ดซึ่งตัวที่ชนกันมีตัวเดียวคือเจ็ดนะคะสูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะคะต่อไปหลักหน่วยสูตรใหม่นะคะหลักหน่วยสูตรใหม่สามสูตรชนกันก็จะได้แปด เก้า หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ห้าแล้วก็แปด เก้า หกซึ่งชนกันตัวเดียวสามสูตรก็คือแปดรองลงมาก็คือเก้าชนกันสองสูตรนะคะนอกนั้นไม่ชนนะคะ อ่า แล้วสูตรมาครบ สิบหน่วยบนนะคะก็ชนกันสี่สูตรนะคะชนกันสี่สูตรก็มี ตัวที่ชนกันงวดวันที่ สิบหกกันยานี้ก็จะมีเจ็ดกับหนึ่งนะคะที่ชนกันสองตัวนะคะชนกันสองตัวลองดูว่ามันจะเข้าหรือไม่นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะสำหรับ คลิปนี้สูตรนี้ซึ่งโอกาสและความน่าจะเป็นมีมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบางทีสองตัวอาจจะไม่เข้าอาจจะเข้าเพียงแค่หลักใดหลักหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเจ็ดมาในหลักหน่วยหรือเจ็ดมาในหลักสิบหรือหนึ่งมาในหลักหน่วยหนึ่งมาในหลักสิบเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้หรือ ถ้าโชคดีก็อาจจะมาครบสองตัวนะคะเพราะว่าจากสถิติงวดสี่ สี่งวดนะคะ คลิปสองสูตรนี้สี่งวดนะคะก็มีห้างวดของสูตรแรกนะคะที่มันเข้ามาตลอดทั้งหมดก็คือมีหลักหน่วยครบนะคะงวดแรกนี้มาเฉพาะหลักหน่วยหลักสิบไม่มานะคะหลังจากนั้นสี่งวดก็จะมีครบสิบหน่วยนะคะสูตรที่สองก็ครบสิบหน่วยทั้งสี่งวดนะคะเมื่อชนกันแต่ละงวดชนกัน สองตัวก็จะได้ออกมาสองตัวพอดีเป๊ะๆนะคะมีงวดนี้ที่ชนกันตัวเดียวคือหนึ่งแต่ว่ามันออกเลขเบิ้ลคือหนึ่ง หนึ่งนะคะงวดวันที่สิบหกกันยาก็ชนกันที่เจ็ดกับหนึ่งนะคะ วันนี้เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดถ้าสูตรมันเข้านะคะ ต่อไปสูตรเด่นบนนะคะสูตรเด่นบนสูตรนี้ไม่ได้ลงคลิปให้นะคะสูตรนี้ไม่ได้ลงคลิปให้เรางวดวันที่หนึ่งกันยานะคะเราได้หกเจ็ดแปดซึ่งเลขที่ออกก็คือเก้าเก้าเจ็ดซึ่งตัวที่มาคือเจ็ดนะคะเจ็ดมาในหลักหน่วยแล้วงวดวันที่สิบหกกันยาก็ทำให้มันก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเลขเด่น เด่นบนอาจจะมาได้ทั้งสิบหน่วยร้อยนะคะศูนย์ หนึ่ง สองนะคะสำหรับสูตรนี้ ต่อไปแต้มรวมนะคะแต้มรวมสิบหน่วยบนนะคะสิบหน่วยบน อ่าแต้มรวมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรใหม่มีห้าสูตรแล้วสูตรเก่ามีหกเอ่อมีหนึ่งรวมเป็นหกสูตรนะคะ สูตรเก่างวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้ว เราก็ ทำได้ อยู่ไหน สูตรเก่าของงวดวันที่สิบเอ่อวันที่หนึ่งกันยานะคะเราได้สี่ ห้า หก แปดนะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือเก้า เจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหกก็ เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็หกแต้มรวมเป็นหกก็สูตรนี้เข้านะคะอีกสองสูตรนี้ไม่เข้าก็ตัดไปเราหาสูตรใหม่มาแทนแล้วนะคะสูตรสูตรเดิมนี้เราก็จะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะเป็นเลขเด่นส่วนสูตรใหม่ก็จะได้แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สี่ หก แปดและก็สอง แปดซึ่งชนกันทั้งห้าสูตรใหม่นี้คือแปดตัวเดียวนะคะแปดตัวเดียวชนกันครบห้าสูตรนะคะหลังจากนั้นรองลงมาเมื่อเรามา รวมสูตรเก่าด้วยเราก็จะรองก็คือได้เก้ากับหนึ่งนะคะ อ่าตัวรองก็คือเก้ากับหนึ่งหากว่าแปดไม่มาโอกาสเก้ากับหนึ่งก็จะมาแล้วก็ศูนย์ เจ็ดตามลำดับนะคะ ก็เมื่อเรานำทุกสูตรมารวมกันไว้ตรงนี้ ก็จะได้ หลักร้อยชนกันที่เจ็ด สี่นะคะเจ็ดกับสี่นะคะส่วนหลักสิบมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบอ่าหลักสิบมีแปดสูตรนะคะตัวที่ชนกันมากที่สุดคือหนึ่งนะคะตัวที่ชนกันมากที่สุดคือหนึ่งก็คือ ชนกัน เจ็ดสูตรเลยนะคะสำหรับหลักสิบเด่นมากก็คือเลขหนึ่งนะคะเจ็ดสูตรก็ไม่ชนกันเพียงแค่สูตรเดียวก็คือสูตรนี้นะคะไม่มีหนึ่งนะคะนอกนั้นชนกันเจ็ดสูตรสำหรับหนึ่งส่วนสี่นะคะ สี่ชนกันที่ สี่สูตรแล้วก็ศูนย์ชนกันที่สี่สูตรนะคะก็รองนี่คือรองนี่คือตัวหลักตัวเน้นมากเลยนะคะสำหรับเลขหนึ่งสามารถรูดได้นะคะถ้าเรา มั่นใจในหลักสิบเพราะว่าแปดสูตรมันชนกันตั้งเจ็ดสูตรนะคะสามารถรูดหนึ่งนะคะรูดหนึ่งในหลักสิบได้เลยนะคะ แต่ก็ไม่การันตีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามสูตรเท่านั้นนะคะก็รูดหนึ่งในหลักสิบนะคะถ้าใครชอบรูดนะคะสำหรับหลักหน่วยนะคะสำหรับหลักหน่วยเรามีทั้งหมดเจ็ดสูตรตัวที่ชนกันก็คือหนึ่งกับเจ็ดชนกันอยู่ที่ หนึ่งชนกันที่สี่สูตรแล้วก็เจ็ดก็ชนกันที่สี่สูตรนะคะรองลงมาคือแปดกับเก้าซึ่งแปดเนี่ยชนกันที่สามสูตรและเก้าชนกันที่สามสูตรนะคะก็ลองดูนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนอันนี้สี่ในเจ็ดนะคะในสี่ในเจ็ด สามในเจ็ด สามในเจ็ดนะคะสำหรับปักหลัก ไม่ปักหลักนะคะเลขเด่นของเราก็คือศูนย์ หนึ่ง สองนะคะส่วนแต้มรวมเราก็มีที่ชนกันครบห้าสูตรใหม่ก็คือแปดนะคะรองลงมารวมหลักสูตร สูตรเก่าด้วยนะคะสูตรเดิมด้วยก็จะเป็นเก้า หนึ่งแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดตามลำดับค่ะ เมื่อเรานำสองตัวมาจับกันตามที่เราเอาเฉพาะตัวที่ชนมากนะคะมาจับก็จะได้ ลองจับนะคะ จะได้หนึ่ง เจ็ดนะคะแล้วก็ อันหนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า มีทั้งหมดสิบสองตัวค่ะ ตัวที่ชนกันเราจับตัวที่ชนกันในแต่ละหลักมาจับคู่กันก็จะได้ทั้งหมดสิบสองตัวนะคะเมื่อเรา นำแต้มรวมมาตัดนะคะแต้มรวมมาตัดถ้าเราเอาแต้มรวมที่เด่นที่สุด ก็คือ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่า ถ้าเราปักหลักที่หนึ่ง ว่าหนึ่งเป็นตัวที่ เด่นในหลักสิบนะคะเราก็จะได้ สามสู่สาม สามชุดนี้นะคะสามชุดนี้ สามชุดนี้อาจจะรองลงมาก็คือ หนึ่งเก้านะคะเพราะว่า จริงๆแล้วหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนี่คือเด่นที่สุดนะคะหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเด่นที่สุด ส่วนหนึ่งเก้ากับหนึ่งแปดนี้ก็คือ ตัวรองนะคะตัวรองกันไว้นะคะเมื่อเราคิดถึงแต้มนะคะแต้มแปดตัวไหนที่ได้แปดบ้างในกรอบของเราก็มีหนึ่งเจ็ดนะคะ แต้มแปดก็คือหนึ่งเจ็ดนะคะส่วนแต้มเก้าก็ หนึ่งแปดนะคะ แล้วแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งอยู่นอกกรอบก็คือสี่เจ็ด แต้มแปดมีศูนย์ด้วยนะคะ เราก็จะได้ โอเคค่ะก็ จะได้ตามนี้นะคะหรือแต้มเก้าก็จะได้ศูนย์เก้าด้วยท่านเพื่อนชอบตัวเน้นของเราก็คือ หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดแล้วก็ หนึ่งเจ็ดตัวนี้เป็นตัวที่เน้นเพราะอะไรนะคะเน้นหนึ่งเจ็ดเพราะอะไรเพราะว่ามันชนกับ มันชนกับสูตรนี้ค่ะสูตรมาครบสิบหน่วยบนนะคะเห็นไหมคะมันมาครบที่มันชนกันสองตัวมันครบ อ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดซึ่งถ้าเราจับหลักมันก็จะได้หนึ่งเจ็ดนะคะถ้าเราจับหลักก็จะได้หนึ่งเจ็ดนะคะก็ลองดูค่ะว่า หนึ่งเจ็ดจะมาไหมนะคะเราไปเสี่ยงดวงกันถ้าใครชอบเสี่ยงนะคะใครชอบเสี่ยงลองเสี่ยงดวงกันว่าหนึ่งเจ็ดจะมาหรือไม่นะคะดิฉันก็ไม่ทราบนะคะบอกตรงตามตรงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าแต่ว่านี่พูดไปตามสูตรเท่านั้นเองนะคะพูดไปตามสิ่งที่มีเท่านั้นนะคะเมื่อเรา เมื่อเรานำ ตัวเลขทุกตัวมานับรวมกันนะคะแต่ตัวเลขตัวเลข ทุกตัวในแต่ละสูตรมานับรวมกันเราก็จะได้ดังนี้นะคะ ฉันจะสรุปให้ดูนะคะดิฉันจะ นับสูตรปรากฏว่าหนึ่งนะคะ หนึ่งเด่นมากที่สุดนะคะจาก สูตร หนึ่งร้อยสิบหน่วยและไม่ปักหลักเนี่ยสูตรมาหนึ่งมาทั้งหมดสิบสองตัวนะคะหนึ่งมาทั้งหมดสิบสองตัวรองลงมาก็คือเจ็ด เจ็ด มาเก้าตัวนะคะส่วนสี่นะคะสี่มาแปดตัว แล้วก็ รองอีกก็คือแปดนะคะเรากันไว้แปด สี่ตัวนี้นะคะสี่ตัวนี้คือเลขเด่นบนนะคะเลขเด่นบน อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะคะแต่ว่าลองดูนะคะว่าทั้งสี่ตัวนี้อาจจะมาครบสิบหน่วยร้อยนะคะสิบหน่วยร้อยเมื่อเรามาจับคู่ทดลองจับคู่สิบหน่วยร้อยกันว่าตัวไหนน่าจะมานะคะสิบหน่วยร้อยถ้าเราจับคู่เราก็อาจจะได้ ถ้าเราใช้เจ็ดกับสี่นะคะถ้าเราใช้เจ็ดกับสี่ เราก็จะได้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือนำเฉพาะ ที่มันแต้มรวมพอดีแต้มรวมของหลัก หลักอ ของสิบหน่วยร้อยคือแต้มรวมสามตัวบนที่ดิฉัน สูตรของดิฉันมีสองสูตรนะคะสูตรเดิมแต้มรวมสิบหน่วยบนนี้สูตรเดิมจะมีได้ สูตรเดิมเข้าแค่สูตรเดียวนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะเข้าแค่ สูตรนี้นะคะสี่ ห้า หก แปดเพราะว่าเลขมันออก เก้า เก้า เจ็ดซึ่งรวมแล้วผลผลรวมแล้วได้เท่ากับห้านะคะก็เข้าสูตรนี้นะคะได้ได้ห้านอกนั้นที่มันชนกันมันไม่เข้านะคะเข้าสูตรที่มันไม่ชนตัวที่มันไม่ชนเลยนะคะก็ได้ห้าพอเราหาสูตรใหม่ สูตรใหม่มาเพิ่มนะคะสูตรใหม่มาเพิ่ม ก็ สูตรอันนี้ไม่ได้ลงคลิปให้นะคะสูตรนี้ได้ห้า เจ็ด แปดนะคะห้า เจ็ด แปด แล้วก็สูตรใหม่อีกเจ็ด ศูนย์ สองก็จะได้เป็น ตัวที่น่าจะมาก็คือ ถ้าสามตัวก็จะน่าจะเป็น แต้มรวมของสามตัวก็น่าจะได้เป็น ห้า เจ็ดแล้วก็สองนะคะนี่คือแต้มรวมสามตัว ถ้าเอาตัวที่มันชนนะคะถ้าเอาตัวที่มันชน ซึ่งดิฉันก็ไม่ทราบว่าตัวไหนจะมันมันจะมาหรือไม่มานะคะก็ นี่พูดตามสูตรของแต้มรวมหลัก สิบ หน่วยร้อยนะคะก็ห้า เจ็ด สองเมื่อเราได้สมมุติว่า เจ็ด หนึ่ง เจ็ดได้เท่ากับห้าแน่นอนค่ะได้เท่ากับห้า สิบห้านะคะแต้มรวมเป็นห้าก็คือเรานำหลัก หลักร้อยมาใส่กับสิบหน่วยที่เราได้แล้วก็สี่ หนึ่ง เจ็ดก็เท่ากับสิบสองก็แต้มรวมเท่ากับสองนะคะก็เข้านะคะแต่ว่ามันอาจจะมาตัวที่มันไม่ชนก็ได้นะคะหลักร้อยอาจจะมาในกลุ่มนี้หรือไม่มาก็ได้แต่ว่านี่ ทำให้ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าสมมุติว่าสูตรที่ทำมาที่คำนวณมามันถูกนะคะ ท่านเพื่อนจะเลือกทั้งสิบสองตัวนี้ก็ได้นะคะถ้าชอบตัวใดตัวหนึ่งก็ลองดูนะคะก็ ถ้าเลือกทั้งสิบสองตัวนี้ก็ได้ บางทีมันอาจจะไม่ออกตัวที่ชนนะคะเพราะว่า สูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะตัวที่ชนอาจจะ ไม่มามันอาจจะมาตัวที่ไม่ชนก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยนะคะเผื่อว่า สูตรมันอาจจะเข้า มันอาจจะถูกก็ได้นะคะถ้าสูตรสูตรเข้าสูตรมัน ตัวเลขที่จับมามันถูกเพื่อนๆที่ เขายังไม่เห็นสูตร เขายังไม่เห็นตัวเลขแล้วเขาซื้อตาม ตอนที่เพื่อนๆแชร์ไป ถ้าเขาถูกเขาก็เหมือนกับได้โชคได้ลาภร่วมกันเหมือนกับเราได้ทำบุญให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะต่อบุญให้กับตัวเองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ใช้เป็นการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะมี ก็ บางท่านก็จะทักมาว่าขอแค่ตัวเดียวขอแค่ชุดเดียวเน้นๆซึ่งดิฉันก็ไม่ทราบว่าชุดเดียวเน้นๆตัวนั้นมันจะออกหรือเปล่ามัน ก็ให้ไว้ที่หนึ่งเจ็ดแล้วกันว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านั้นเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะให้รองลงมาก็คือ หนึ่งเจ็ดเนี่ยเน้นที่หนึ่งเจ็ดนะคะเรารอง รองก็คือหนึ่งแปดกับ ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์เก้า สี่เจ็ดอันนี้คือเป็นตัวกันไว้ตัวรองไว้ตามตามแต้มรวมนะคะตามแต้มรวมที่เรา คำนวณได้นะคะแต่ว่าแต้มที่เด่นๆที่สุดก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็ถ้ามันเลขเบิ้ลก็อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหรือเปล่านะคะลองดู หรือว่าถ้าสมมติว่าสี่ตัวนี้มันมาครบสามตัวบน มันอาจจะมีแปด เข้ามาด้วยนะคะถ้าเป็นแปด ก็จะได้ อาจจะเป็น ถ้าเอาสามตัวมาจับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหน น่าจะ ได้ตามแต้มเพื่อลองไปจับดูก็แล้วกันนะคะอันนี้จับให้ตามที่คำนวณมาได้ตามที่ หามาได้ก็เท่านั้นเองถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ลองเลือกดู แล้วคลิปนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านโชคดีและ เฮงๆปังๆในงวดวันที่ สิบหกกันยายนหกสามนะคะขอให้ถูกและขอให้โชคดีกันทุกคนร่ำรวยกันทุกคนนะคะถ้ามีคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆก็จะได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า มันจะเป็นตัวไหนแน่ๆนะคะสำหรับเราเน้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เน้นตรงนี้ ค่ะแล้วก็ตัวรองตัวกันก็คือ หนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่เจ็ด นะคะแต่ว่าถ้าสูตรที่เรา เน้นจริงๆก็คือเน้นที่เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งในหลักสิบถ้ามันมาจริงนะคะถ้าสูตรมันไม่ผิดพลาดเจ็ดสูตรที่มันชนกันนะคะเจ็ดสูตรที่มันมันชนกันในหลักสิบเลขหนึ่งนี้ถ้ามันไม่ผิดพลาดเพื่อนๆอาจจะรูดได้นะคะตั้งแต่ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง จนถึงหนึ่งเก้านะคะจนถึงหนึ่งเก้าว่าโอกาสและความน่าจะเป็นเพราะหลักหน่วยมันไม่ได้ชนกันเยอะจาก จากเจ็ดสูตรหลักหน่วยมันชนกันเพียงแค่สี่สูตรเท่านั้นนะคะมันเกินครึ่งมาแค่สูตรเดียวเท่านั้นแต่หลักสิบเนี่ยมันเกินครึ่งแบบเกือบจะทั้งหมดมันไม่เข้าแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะคะโอกาสและความน่าจะเป็นของหลักสิบคือหนึ่งมีโอกาสมากที่สุดนะคะมีโอกาสมากที่สุดรองลงมาก็คงจะเป็นสี่กับศูนย์แต่ว่าสี่กับศูนย์มันชนกันเพียงแค่สี่สูตรเท่านั้นนะคะชนกันเพียงแค่สี่สูตรในสิบเอ็ดสูตร ในในแปดสูตรนะคะก็ครึ่งเดียวนะคะครึ่งเดียวแต่ว่าหนึ่งมัน เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันชนกัน ก็อย่าลืมนะคะลองติดหนึ่งเจ็ด หรือว่า ตัวกันไว้ก็คือ หนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์เก้า และสี่เจ็ดไว้ด้วยนะคะส่วนสามตัวก็คือ เจ็ดหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด นะคะลอง ไปกลับดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ